อบครัว vivo เนาะเออเป็น
ครับ
เป็นยังไงบ้างคะ
ยังไงบ้างครับ
จริงๆก็มีโอกาสได้เป็นครอบครัว vivo มาแล้ว1ปีครับก็ดีใจมากๆครับที่มีโอกาสยังได้เป็นครอบครัว
อืม
vivo อยู่ครับดีใจมากๆครับแล้วก็
เออ
vivo ก็สร้างสรรค์ผลิตภัณฑ์ดีๆแบบนี้มาโดยตลอดครับ
ก่อนหน้านี้ก็เป็นแบบอีเวนต์ออนไลน์เนาะวันนี้ได้ออกอีเวนต์แบบว่าได้เจอผู้คนเนาะคนเยอะเชียว
ใช่ใช่ครับจริงๆอีเวนต์นี้ก็ยังเป็นอีเวนต์ <laughs> อีเวนต์ปิดอยู่ครับผมก็เรียกว่าเขาเรียกว่าอะไรครับห่างหายไปจากการเจอผู้คนมาสักครั้งหนึ่งครับวันนี้ก็ดีใจครับที่ได้เจอผู้คน
ค่ะ อืม คุณสมบัติเป็นไงบ้างครับลูก vivo รุ่นนี้
ล่าสุด
รุ่นนี้ใช่ไหมครับก็คือมีความชัดของกล้องเนี่ยครับคือที่สุดแน่นอนครับทั้งกล้องหน้าและกล้องหลังเลยนะครับสำหรับใครที่ชอบถ่ายรูปเนี่ยคือพลาดไม่ได้จริงๆครับ
อืม
วินชอบถ่ายรูปไหมคะ
ชอบครับ
อ่าฝาก
อ่า อ่ะ
ฝากแฟนๆ
ฝาก แฟนๆที่สนใจอยากเปลี่ยนมือถือเนาะมาใช้แบบ
ครับสำหรับ
นวัตกรรมนี้
อยากฝากแฟนๆด้วยนะครับสำหรับใครนะครับที่กำลังมองหามือถือใหม่ๆนะครับหรือว่าอยากจะมีอีกเครื่องหนึ่งด้วยนะครับก็ฝาก vivo V25 Series 5G ไว้ด้วยนะครับ
อืมอ่ะ
วันนี้มาเจอพี่เฟิร์นเนาะ
ใช่ครับก็
เป็นพรีเซนเตอร์คู่กัน
ครับก็ครับ <laughs>
จริงๆมันมีความ
เป็นไง
ดีใจครับ
เกรงอะไรไหมกับข่าวที่มันเกิดขึ้นมาก่อนหน้าเนี้ย
พี่เฟิร์นสวยไหม
อะไรนะฮะ
มันมีความเกรงไหมกับการที่ข่าวมันเกิดมาก่อนหน้านี้แล้วได้เจอเขา
ไม่ครับไม่ครับไม่ได้เก่งอะไรครับก็ดีใจที่มีโอกาสได้
รอดอืม ค่ะ
อ่ะเดี๋ยวเอาใหม่เดี๋ยว
ก็คือไม่ได้คุยเรื่องข่าวอะไรกันเนาะวันนี้
ครับ ไม่มีเลย
คือก่อนหน้านี้
เจอหน้าพี่เฟิร์นเจอหน้าพี่เฟิร์นแล้วคุยอะไรกันบ้างแป๊บแรกที่เจอกัน
อืม
ถามว่าพี่กลับกี่โมงครับ
อ่า
หมายถึงวันนี้เหรอ
<laughs> วันนี้อะครับ
เพราะว่าเรารีบ
<laughs> ครับเดี๋ยวเราต้องรีบบินไงวันนี้เราต้องรีบบิน
เออ แต่ว่าอย่างตัวของวินเองตกใจ
แล้วคุยอะไรกันต่อ
ครับ
ไหมก่อนหน้านี้ที่แบบอยู่มีข่าวมีชื่อเราโยงเข้าไปด้วยอย่างเงี้ยลูก
ที่อยู่โยงมา
ก็งงมากกว่าครับแปลกใจมากกว่าครับก็ไม่ได้รู้สึกอะไรครับ
อืม อ่า
แล้วเจอตัวจริงพี่เขาน่ารักไหม
น่ารักผมเคยเจอพี่เขาอยู่แล้วครับ
ตอนอีเวนต์ออนไลน์
เคยเจอมาก่อนแล้วครับ
เออ
ได้แซวอะไรกันไหมพี่ใบเขาแซวเราเยอะไหม
ไม่มีครับไม่มีไม่มี
ไม่มีเนาะ
ไม่แกล้ง
ในมุมของวินพี่ใบเป็นคนยังไงบ้าง ในมุมของวิน
ที่ ในมุมของผม
ใช่
ก็สวยน่ารักครับผมแล้วก็ดูเป็นคน friendly ครับผม
เป็นเหมือนที่คิดไหมคะ
เออตัวจริงกับนางเอก
เพราะในจอเขา ในจอเขาดูเป็นนางเอกแต่นอกจอเขาจะเป็นอีกแบบหนึ่งอะไรเงี้ย
ในจอ ใช่ครับ <laughs> ไม่เขาก็สวยน่ารักอะครับทั้งในจอและนอกจอครับ
เออ
อืม
เขาไม่ได้โดนแกล้งรับน้องอะไรเนาะ
แสดงว่ากับข่าว
ยังเลยครับยัง
ยังไม่โดนอิทธิฤทธิ์อะไร
ไม่โดนยังรอดอยู่ยังรอดอยู่
อ่าโอเค
จริงๆเราได้คุยกับพี่ไบร์ทไหมครับว่าเอออยู่ดีทำไมเราสองคนถึงโดนโยงไปว่า
ทั้งคู่เลยโดนทั้งคู่
สรุปแล้วบอลไหนกันแน่
ไม่ได้คุยเลยครับก็คือจริงๆเราก็เราแค่งงกับข่าวเฉยๆเพราะว่ามันไม่ใช่เรื่องจริงอยู่แล้ว
อืมอืมอืมอ่ะอย่างวันนี้ก็เดี๋ยวต้อง
บินแล้ว
บินไปต่างประเทศ
ใช่ครับ
ไปทำงานที่ไหนครับลูก
ญี่ปุ่นครับ
อ่าก็คือตามจากเพื่อนเซตเมื่อคืนไปใช่ไหมฮะ
อืม
ใช่ตามกันไปครับผมก็
เป็น fan meeting
ใช่เป็น fan meeting ครั้งแรกเลยของผมด้วยแล้วของพี่ๆท่านอื่นด้วยครับผมที่จะได้เจอแฟนๆชาวญี่ปุ่นแบบว่าต่อหน้าตัวเป็นๆ
อ่า อืม
เป็นครั้งในรอบกี่ปีของวิน
ในรอบกี่ปีใช่ไหมครับจริงๆคือตั้งแต่
ที่ได้ออกไป
น้องไปไอ้นี่มา
อ๋อต่างประเทศไปมาแล้วครับ
ไปเดินแบบ
ไปมาแล้ว
หมายถึงแบบแฟนมีตอะไรอย่าง เงี้ย
fan meet fan meet
fan meet นี่ก็เป็นครั้งแรกเลยครับเป็นครั้งแรกเลยครับที่ได้ไปเจอแฟนๆชาวต่างชาติ
ครั้งแรก
ความพร้อมมันมีแค่ไหนต้องเตรียมอะไรไปบ้าง
เตรียมชุดครับเตรียมกระเป๋าไป
พี่ตกใจนึกว่าเตรียมพาสปอร์ต
<chuckles> เตรียมใจ <laughs> มันจะมีโชว์ก็คือซ้อมจากฝั่งไทยไปเรียบร้อยแล้วมีโชว์
เรารู้เรื่อง
ใช่ครับก็
พิเศษอะไรให้คนญี่ปุ่นบ้าง
มี คุยกันตั้งแต่อยู่ที่ไทยแล้วครับว่าเราจะต้องทำอะไรบ้างมีโชว์อะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่าเราก็ยังไม่มีโอกาสได้ไปลองแบบว่า
เออ
blocking กับเวทีจริงนะครับเดี๋ยว
อืมอืม
ไปถึงก็เดี๋ยวไปลอง
คิดว่าจะเด็ดไหมคะสิ่งที่เราจะไปโชว์แฟนญี่ปุ่น
อืม
คิดว่าพลาดไม่ได้ดีกว่าพลาดไม่ได้เพราะเป็นครั้งแรกด้วยครับ
อืม ตื่นเต้นไหมคะพี่วินเพราะว่าได้เจอแฟนๆต่างประเทศเขาเรียกว่าที่เป็นการ fan meet มี reaction กันจริงๆเงี้ยมี interaction กัน
อืม ตื่นเต้นนะครับตื่นเต้นเพราะว่าคือเราก็มีเรียกว่ามีแฟนๆชาวต่างชาติติดตามเรามาสักพักหนึ่งแล้วครับแต่ว่ายังไม่มีโอกาสที่แบบว่าได้เจอกันต่อหน้า
อืม
ตัวเป็นๆกันเลยสักทีครับผมก็ตื่นเต้นอยากเจอครับ
อืม
กี่รอบครับ fan meet ครั้งนี้
อะไรนะครับ
กี่รอบนะคะ
กี่รอบ
สองรอบครับ
fan meet สองรอบ
สองรอบครับ
เออ แล้วหลังจากนี้ก็จะทยอยทยอยไปประเทศอื่นๆเรื่อย
ใช่ใช่ใช่ครับหลังจากนี้ก็คือมีโอกาสที่สามารถประเทศเริ่มเปิดมากขึ้นแล้วก็สามารถแบบบินไปต่างประเทศได้แล้ว
ๆอืม อ่า
อ่าอีกเรื่องหนึงที่เราถามความสัมพันธ์กับคุณพีพี เพราะว่าในคลิปที่
อืม
พี
หลายคนตัดมาว่าเขาชอบอำเราชอบแกล้งเรารู้สึกยังไงบ้าง
ครับ ก็เดี๋ยว
มีอะไรมีความในใจได้ดูหน้าสินะ
คือเราก็พยายามจะต้องคิดแล้วว่าเดี๋ยวครั้งต่อไปเราจะอำอะไรเขาบ้างดีครับผมเพราะว่ารู้สึกเป็นผู้ถูกกระทำอยู่ตลอดเลย
อ่าเอาคืนเหรอคะ
จริงๆมันทัน
<laughs> เดี๋ยวต้องเอาคืนหน่อยครับ
จริงๆมันทันเขาไหมเวลาเขาแบบว่าพอพิธีกรโยนมาเขาสามารถโยนให้เราได้เลย
ครับก็ถือว่ายังไม่ได้ตั้งรับไม่ได้ตั้งรับเพราะปกติบางทีเราแบบว่าไม่ได้ทำงานกันบ่อยอย่างเงี้ยเราก็จะรู้ว่าแบบโอเคเขาคงแบบไม่ได้กล้าโยนมาให้เราขนาดนี้แต่ว่าพีพีก็แบบ
เออ
โยนมาให้ผมเลยเดี๋ยวผมต้องจัดการละ
เออ
ซึ่งมันมีหลายครั้งมากแล้วนะ
<laughs>
มันหลายอีเวนต์มากแล้วก็หลายงานมาก
ครับก็เป็นสไตล์เขาก็น่ารักดีครับน่ารักเป็นเพื่อนคือเราสนิทกันอยู่แล้วด้วยครับเราเป็นเพื่อน
อืม
อืม
กันปกติอยู่แล้ว
อืม
ก็คือไปถือเป็นการละลายพฤติกรรมด้วยไหมในการทำงานให้เราแบบว่า relax ขึ้นเขาเลยแกล้งเราอย่างนี้หรือเปล่า
อาจจะครับอาจจะด้วยความที่เขาเป็นคนแบบว่า
เออ
เขาเรียกว่าอะไรครับกันเองกันเองอย่างเงี้ยครับ เขาก็เลยเหมือนทำให้คนอื่นผ่อนคลายไปด้วย
อืม
อืมจริงๆพอหลังกล้องเขาเป็นอย่างนั้นไหมหรือว่า
อืม
เป็นเขาก็เป็นแบบ <laughs> จะพูดว่ายังไง
คนน่ารักอย่างนั้นแหละ
<laughs> นะครับก็น่ารักอย่างนั้นอยู่แล้วครับ
เออแสดงว่าเราก็เตรียมเอาคืนถ้าแบบว่าถ้ามีอีเวนต์
อืม
เอาคืนแน่นอนครับเดี๋ยว
หน้า
เอาคืน
ดูเราเหมือน
ผมเตรียม
แน่นอน
เขาแค้นใจเนอะ
เดี๋ยวผมเตรียมก่อนผมเตรียม
เออ
แต่จะต้อง
<laughs>
ต้องมีสมุนมาต้องมีแบบว่าลูกมือมีแบบเพื่อนร่วมอุดมการณ์อย่างนี้ไหมคะ
เดี๋ยวคิดก่อนเดี๋ยวคิดก่อนครับว่า
เรามั่นใจว่าเราสู้เขาได้ใช่ไหมคะ
แผนอาจจะต้องซับซ้อนนิดนึงไหม
นั่นน่ะสิครับ
พี่มีความกังวลมาเพราะด้วยความที่เขาเหมือนแบบว่าสมองเขาคิดเร็วแล้วเขาไปก่อนเลย
<laughs> ครับ ก็เดี๋ยวเราต้องเร็วกว่าครับเดี๋ยวเราต้องเร็วกว่าโอ้โหดูเหมือนเป็นการแก้แค้นอะไรสักอย่างที่ยิ่งใหญ่แต่ว่าไม่มีอะไร
ไม่เพราะว่าคลิปที่มันตัดมาเหมือนเราโดนกระทำตลอดเหมือนวินก็เออเหวอตลอดเวลา
เอาเหรอครับเหรอครับ
อืม
ก็
ถามถึง คอนเสิร์ตที่ประกาศอะค่ะไบวินคู่ซียังไง
ครับ ครับ ก็ สิ้นสุดการรอคอยครับในที่สุดก็มี คู่
อืม
คอนเสิร์ตคู่ครับผมก็ดีใจครับแล้วก็คือตอนนี้เราก็ เริ่มเตรียมตัวแล้วนะผมก็พยายามคิดแล้วว่าเดี๋ยวจะต้องเตรียมเพลงอะไรดีเตรียมโชว์อะไรดีครับผม
อืม ตอนนี้ official แล้วใช่ไหมคะพี่วินสถานที่จัดอะไรต่างๆ
ไม่เชื่อแล้วใช่ครับใช่ครับประกาศแล้ว
เออวันไหนยังไงครับลูก
วันที่ ลืม
<laughs>
ลืม
พี่
ชอบนะสายตาที่ส่งกันแล้ว
เออ
ไม่ผมจำได้ว่ามันประมาณ20กว่าๆนี่
เออ ค่ะ
24นะครับ24ธันวาคมนี้นะครับฝากด้วยนะครับคอนเสิร์ตคู่ไบวิน
เออ อ่า
แสดงว่าเราจะได้เห็นวินเต้นมากกว่าที่ผ่านมา
โอ
พี่คาดหวังแล้วนะ
้อย่าคาดหวังอย่าคาดหวังอย่าคาดหวัง
เออ
<laughs> เดี๋ยวกดดัน
สักนิดสักนิด
เออช่วงระหว่างนี้ต้องไปเตรียมเรียนเต้นเพิ่มไหม
เดี๋ยวกดดัน เรียนครับจริงๆคือผมเรียนพยายามเรียนให้มากที่สุดเลยอาทิตย์หนึ่งเรียนประมาณแบบ4-5ครั้งเลย
เออ
อืม
ดีขึ้นไหมคะ
แต่คอนเสิร์ตที่ผ่านมาเราก็ถือว่าทำ
ให้ครับดีขึ้นอ่ะให้มันดีขึ้นหน่อยครับให้มันดีขึ้นหน่อยครับ
ดีขึ้น
มัน feedback เป็นยังไงบ้างคอนเสิร์ตที่ผ่านมาที่เราเต้นไปหลายคนบอกว่าวินก็คือ step ได้แล้ว
ดีครับดีครับก็คือเราเป็นคอนเสิร์ตที่เราตื่นเต้นมากที่สุดเลยอันอีกอันหนึ่งเลยนะครับเพราะว่าเราปกติเราไม่เคยแบบเต้นแบบคนเดียวแบบโชว์เต้นคนเดียวเลยครับแต่ว่าคอนเสิร์ตที่ผ่านมาก็มีโอกาสได้โชว์แล้วก็ทำได้ถือว่าโอเคถือว่าเราพอใจในระดับที่โอเค
อืม อืม
ระหว่างเต้นกับร้องมีความกังวลอันไหนมากที่สุด โอ้ดูทั้งสองอันเลยว่ะ
<laughs> ผมว่ามันพอๆกันนะฮะพอๆกันพอๆกัน
เออ แต่ร้องก็รอดแล้วแหละใช่ไหม
ก็ชมว่ามีพัฒนาการ
รอดไหม
รอดแล้วรอดแล้วเออ
รอดรอดรอด
กี่รอบดี เพราะมันน่าจะโซเอาตั้งแต่รอบแรก
ฮะ คอนเสิร์ตที่จะเกิดขึ้นใช่ไหมครับ
คอนเสิร์ตปลายปี
นั่นน่ะสิครับก็อยู่ที่แฟนๆนะครับ
อืม อ่า
อยู่ที่แฟ
อยู่ที่แฟนๆ
น
ถ้าเรียกร้องมาเยอะก็อาจจะมีการเพิ่มรอบ
ใช่ใช่ใช่ครับ
เอออ่ะพี่วินค่ะอ่ะขายคอนเสิร์ตด้วยอะค่ะ
อ่ะขาย คอนเสิร์ต
ได้เลยครับฝากด้วยนะครับสิ้นสุดการรอคอยจริงนะครับกับคอนเสิร์ตไบร์ทวินนะครับสิ้นปีนี้นี่ครับสิ้นปีนี้นะครับวันที่24ธันวาคมนี้นะครับ
อืมอ่ะพี่วินสุดท้ายเรื่องสุขภาพลูกก่อนอันนี้ที่เหมือนเราทำงานหนักๆแล้วสุขภาพเราเหมือนแบบเหมือนมันทรุดอะไรเงี้ยพักผ่อนไม่พอตอนนี้เป็นยังไงบ้าง
อะไรนะ อ่าครับ ตอนนี้ก็ดีขึ้นแล้วครับคือจริงๆเรามาเริ่มเขาเรียกว่าอะไรตระหนักถึงสุขภาพตัวเองเนี่ยตอนช่วงที่เราติดโควิดเรารู้สึกว่าโอเคสุขภาพเรานี่ไม่ใช่เราทำงานอย่างเดียวเราก็ต้องดูแลสุขภาพตัวเองด้วยครับผมเพราะว่าเวลาเกิดเจ็บไข้ได้ป่วยขึ้นมาจริงๆเนี่ยมันแย่มากจริงๆ
อ่า อืม อืม เออมันต้องมีการแบบขอแบบเว้นระยะงานมีงานแบบช่วงให้เราพักอย่างนี้ด้วยไหมครับพี่แบบว่าให้เราได้แบบ reboot ตัวเองอะไรเงี้ย
ก็จริงๆช่วงนี้ก็พอได้พักบ้างครับหลังจากที่คอนเสิร์ตจบอะไรอย่างเงี้ยครับก็พอมี
อ่า
gap นิดนึงแล้วเดี๋ยวก็เนี่ยไปต่ออีกแล้ว
<laughs> ก็
<laughs> สรุปได้พักป่าวะ
ก็ยัง <laughs> ก็พักแหละนิดนึงพักบนเครื่อง
<laughs> เออได้พักนิดนึงได้พักนิดนึง
แล้วมันต้องมีบำรุงหรือต้องมีคุณหมอเป็นแบบว่าเป็น consult เราส่วนตัวอะไรอย่างนี้ไหมฮะ
เย โชคดีด้วยว่ามีญาติเป็นหมอครับเวลาเรามีปัญหาอะไรก็ปรึกษาได้เลย
อ่า ก็สายตรงถามเลย
ใช่ใช่ครับ
ผอมลงไหมคะเหมือนผอม
ผอมลงครับผอมลงผอมลงตั้งแต่โควิด
กี่โลจ๊ะ
อืม
เลยครับ
ประมาณกี่โลคะ
น่าจะประมาณ 2-3 โลครับ
สาม
มันมีอาการลองโควิดอะไรไหมลูกหลังจากหาย
ของผมโชคดีที่อาการผมไม่ค่อยหนัก
อืม
คืออาการตอนที่ติดโควิดเนี่ยอาการเราแทบจะไม่มีอะไรมากเท่าไหร่แค่เจ็บคอนิดหน่อยครับก็เลย
อืม อ่า
พอหลังจากโควิดก็เลยไม่ได้มีอาการอะไร
ต้องบำรุงอะไรเพิ่มขึ้นไหมคะเพราะว่าสองโลสามโลก็
อ่าอืม ซับซับซับ
อ๋อ
จ้าจ้าจ้า
ซับซับก่อนซับก่อน ชุดมันร้อน อืม
วันนี้ตัวเองน่าจะจบ
ตอนนี้ก็จบแล้วนะฮะ
วันนี้น่าจะจบ
ไม่ไม่ก็ดันไปยืดช่วงไงก็เมื่อกี้จะจบแล้วก็เลยยืดช่วงนั้นไงพวกแบนมันไม่ได้อยู่แล้วอ่ะต่ออ่ะเข้าเรื่องลองโควิดอันสุดท้ายเลย
ครับ ลองโควิดครับ
ลองโควิดอ่ะไม่มีอาการอะไร
ไม่มีอาการอะไรครับคือโชคดีด้วยว่าเราอาการไม่หนักครับก็เลย
อืม
อาจจะไม่ได้ส่งผลให้มีอาการอะไรหลงเหลือ
เพราะฉะนั้นตอนนี้แฟนๆก็ไม่ต้องห่วงเรื่องสุขภาพเนาะที่เห็นเราทำงานเยอะๆอ่า
ใช่ครับตอนนี้ก็แข็งแรงดีครับ
อ่ะโอเคขอบคุณครับลูกอินเสิร์ตลูก
ขอบคุณครับ